สวัสดีวันวาเลนไทน์ค่ะคุณผู้ชม สวัสดีวันแห่งความรักนะคะ วันนี้แม่แจ๋วก็มีเรื่องราวดีๆนะคะ เกี่ยวกับความรักต่างๆจากทั่วโลก ซึ่งอ่านแล้วได้มุมมองที่ดีมากเลยค่ะ มันทำให้แม่แจ๋วรู้สึกว่าความรักดีๆก็ยังมีอยู่ในโลกใบนี้นะคะ ค่ะ ขอส่งมอบพลังบวกนี้ให้แก่ทุกคนที่กำลังรอความรักดีๆ หรือว่าทุกคนที่กำลังรอคอยเจ้าชายเจ้าสาวที่แสนสวย แล้วก็นิสัยดีจิตใจดีนะคะ ขอให้ทุกท่านได้เจอคนคนนั้นเร็วๆค่ะ ค่ะ แม่แจ๋วก็จะมีอยู่ถึงเจ็ดตำนานค่ะ วันนี้แม่แจ๋วจะมาเล่าให้ฟังนะคะ แล้วเราก็จะมาเรียนรู้และซึมซับความรักดีๆไปด้วยกันค่ะ ค่ะ หนึ่งนะคะ ก็คือคลีโอพัตราและมาร์คแอนโทนีค่ะ ประวัติของคลีโอพัตรานั่นก็คือเป็นตำนานของอียิปต์ที่มีสีสันและมีเสน่ห์น่าค้นหาที่สุด เนื่องจากพระนางได้สมญาว่าเป็นสตรีที่ทั้งงดงามและเฉลียวฉลาด ส่วนชีวิตรักของเธอนั้นก็มีความหวือหวาน่าสนใจไม่แพ้กัน โดยเรื่องราวของคลีโอพัตราและมาร์คแอนโทนีนั้นเริ่มต้นขึ้นด้วยเหตุผลทางการเมืองค่ะ เพราะพระนางต้องการความมั่นคงปลอดภัยให้กับอียิปต์แต่ด้วยความงามและความฉลาดก็ทำให้มาร์คแอนโทนีตกหลุมรักคลีโอพัตราในที่สุด และย้ายมาอยู่ด้วยกันที่เมืองอเล็กซานเดรีย เป็นเหตุให้กษัตริย์ออกตาเวียนโมโหมาก เพราะมาร์คแอนโทนีมีภรรยาอยู่แล้ว และนั่นก็คือน้องสาวของพระองค์นั่นเอง ออกตาเวียนจึงยกทัพมาทำสงครามกับอียิปต์ทันที เมื่อมีทีท่าว่าจะแพ้มาร์ค ได้ส่งคลีโอพัตรากลับอเล็กซานเดรีย และเขาตามกลับไปภายหลัง แต่กลับมีข่าวออกมาว่าคลีโอพัตรานั้นได้ตายแล้ว ซึ่งทำให้มาร์คแอนโทนีเศร้าเสียใจเป็นอย่างมาก และเขาก็ต้องฆ่าตัวตายตามไป แต่ที่จริงแล้วคลีโอพัตรายังไม่ตายเลยเมื่อพระนางรู้เรื่องราวที่เกิดขึ้นว่าคนรักของตัวเองนั้นได้ตายแล้ว นางจึงได้ฆ่าตัวตายโดยให้งูพิษกัดที่พระอุระข้างซ้าย และตายตามคนรักไปในที่สุด จากเรื่องราวนี้เห็นเราจะเห็นว่าท่ามกลางสงครามและความขัดแย้งต่างๆ นั้นมันไม่ง่ายเลย แต่ทั้งคู่ก็ได้แสดงถึงมีความรักแท้ต่อกันโดยไม่เกรงกลัวว่าความตายจะมาเป็นอุปสรรคใดๆทั้งนั้น นี่ก็เป็นความรักดีๆนะคะ อีกความรักหนึ่งของคลีโอพัตราและมาร์คแอนโทนีค่ะ แล้วก็ส่วนเรื่องที่สองนะคะ ก็คือจอห์นและอาบิเกลอดัมส์ค่ะ ตำนานความรักเรื่องนี้เป็นของประธานาธิบดีคนที่สองแห่งสหรัฐอเมริกาและภรรยาของเขา เรื่องราวของคู่รักคู่นี้อาจไม่ได้ร้อนแรงหรือมีสีสันเท่ากับเรื่องของพระนางคลีโอพัตรา แต่สิ่งที่ทำให้คนทั้งคู่ กลายเป็นที่จดจำนั่นก็คือความเป็นเพื่อน คู่คิด ความเฉลียวฉลาดและเป็นที่ปรึกษาให้กับสามีของอบิเกล เธอมักเขียนจดหมายโต้ตอบกับสามีและให้คำแนะนำรวมถึงร่วมถกประเด็นต่างๆเกี่ยวกับการเมืองและสังคมกับเขาอยู่เป็นประจำ กล่าวกันว่าจดหมายที่เธอส่งให้กับสามีนั้นมีมากกว่า หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบ ฉบับ ซึ่งในเวลาต่อมาถูกตีพิมพ์โดยหลานชายของเธอนั่นเองค่ะ หลังจากจดหมายถูกตีพิมพ์ทำให้เราได้เห็นว่าอบิเกลแสดงความเห็นที่มีประโยชน์ต่อสังคมอเมริกาเอาไว้มากมาย ทั้งประเด็นเรื่องความเหยียดสีผิว สิทธิสตรี ไปจนถึงเรื่องการค้าทาส ทำให้ใครหลายคนยกย่องว่าเธอเป็นหนึ่งในสุภาพสตรีที่ฉลาดที่สุดในยุคก่อน และหลังปฏิวัติอเมริกาเลยทีเดียว เรื่อง เล่าความรักจากชีวิตจริงเรื่องนี้ทำให้เราเห็นว่าแม้จะไม่ได้มีความตื่นเต้นในชีวิตคู่ แต่การใช้ชีวิตอย่างเรียบง่าย เป็นเพื่อนคู่คิด เป็นมิตรคู่ใจ และอยู่ร่วมกันไปจนถึงบั้นปลาย ก็คือความรักในอุดมคติเช่นกันค่ะ ส่วนเรื่องที่สามที่แม่แจ๋วจะเล่านี้ก็คือเฮเดรียนและอันติโนอุสนะคะ ตำนานความรักเรื่องนี้เป็นเรื่องราวของ แอล จี บี ที ในยุคโรมันค่ะ ว่าด้วยเรื่องราวของจักรพรรดิ ดิเฮเดรียนผู้โปรดปรานอารยธรรมกรีก จนรับเอาแนวคิดการสร้างฮาเร็มชายส่วนพระองค์มาใช้ ซึ่งนอกจากฮาเร็มนี้จะมีหน้าที่ถวายรับใช้ยามค่ำคืนแล้วยังเปรียบเหมือนกองทหารส่วนพระองค์ด้วย เรื่องราวเริ่มต้นขึ้นเมื่อจักรพรรดิออกล่าสัตว์แล้วได้เห็นว่าหนุ่มน้อยนามอันติโนอุส ซึ่งเป็นหนึ่งในฮาเร็มของพระองค์ ดูมีความสามารถโดดเด่นมากกว่าคนอื่น อีกทั้งยังได้แสดงฝีมือในการปราบสิงโต เฮเดรียนจึงมอบรางวัลให้ และให้อันติโนอุสเป็นคนสนิทของพระองค์นับตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา อันติโนอุสเป็นคนโปรดของพระองค์ถึงขนาดมีรับสั่งให้ช่างฝีมือแกะสลักรูปปั้นเทพเจ้าให้เป็นใบหน้าของหนุ่มน้อยคนนี้เลยทีเดียว แต่แล้ววันหนึ่งระหว่างที่พระองค์ล่องเรือชมเมืองอียิปต์อยู่นั้น อันติโนอุสกลับพลัดตกเรือและจมน้ำหายไปต่อหน้าต่อตา ทำให้พระองค์เศร้าเสียใจมากถึงขั้นตรอมใจ และยังมีรับสั่งให้แกะสลักรูปปั้นหินอ่อนครึ่งตัวของอันติโนอุส แล้วพกมันติดตัวไปกับพระองค์ทุกที่ นับแต่นั้นเป็นต้นมา เรื่องนี้ทำให้เราเห็นว่าความรักเกิดขึ้นได้กับทุกเพศทุกวัย มานับตั้งแต่โบราณ เพราะความรู้สึกที่เรียกว่ารักนั้น มันไม่มีพรมแดนกั้นใดๆเลยจริงๆค่ะ ส่วนเรื่องที่สี่ที่แม่แจ๋วจะเล่านี้ก็คือไทรสตันและไอโซนะคะ ตำนานความรักเรื่องนี้กล่าวถึงไอโซธิดาของกษัตริย์แห่งไอร์แลนด์ที่มั่นหมายกับกษัตริย์แห่งคอร์นวอลไว้แล้ว แต่เจ้าหญิงกลับตกหลุมรัก ไทรสตันผู้เป็นหลานชายของกษัตริย์ แม้แต่งงานพระองค์ก็ยังลักลอบมีเพศสัมพันธ์กับ ไทรสตัน อยู่เป็นประจำ จนกษัตริย์ทราบเรื่อง ถึงกระนั้นพระองค์ก็ให้อภัยทั้งคู่ เพียงแต่ห้ามไม่ให้ไทรตันยุ่งกับองค์หญิงอีก และส่งตัวของเขาออกจากเมืองไปซะ ไทรตันแต่งงานกับหญิงนางหนึ่งซึ่งมีความงามคล้ายไอโซ แต่เขายังไม่อาจลืมพระนางได้ จนเขาเริ่มป่วย เขาจึงเขียนจดหมายหาพระนางและกล่าวว่า หากนางตกลงมาพบเขาให้เล่นเรือที่มีใบสีขาว แต่หากไม่ต้องการพบเขาให้เลื่อนให้เล่นเรือที่มีใบสีดำ แต่ภรรยาของไทรตันที่นำจดหมายไปให้ไอโซ มีความหึงหวงจึงโกหกเรื่องสีของเรือใบ ไทรตันก็ที่คิดว่าไอโซไม่รักเขาแล้ว พระนางเล่นเรือใบสีดำ จึงตรอมใจตายในที่สุด เรื่องเล่านี้เป็นโศกนาฏกรรมความรักที่เกิดผิดที่ผิดทาง ผิดเวลาอีกทั้งยังมีตัวแปรมากมายภายนอกหลายอย่าง ทำให้เรารู้ว่าบางครั้งความรักก็สามารถทำร้ายทั้งตัวเองและผู้อื่นได้เช่นกัน ดังนั้นต้องรักอย่างมีสติและอย่าหูเบาเชื่อคนง่ายนะคะ ค่ะ ส่วนเรื่องที่ห้าก็คือจะเป็นเรื่องของมารีและปีแอร์คูรีค่ะ เราได้อ่านตำนานความรักที่สามีภรรยาเป็นเพื่อนคู่คิดกันไปแล้ว ในเรื่องของจอห์นและอาบิเกล สำหรับเรื่องนี้ก็เช่นกันค่ะ เพียงแต่จาก อาจจะต่างจากคู่รักประธานาธิบดีแห่งอเมริกา เปลี่ยนมาเป็นเรื่องราวของสองภรรยาสามี นักวิทยาศาสตร์ที่มีคุณูปการอย่างยิ่ง ใหญ่ต่อโลกของเรา มารีและปีแอร์คูรี เป็นนักวิทยาศาสตร์ที่ทุ่มเทอุทิศให้ชีวิต การค้นคว้าและทดลอง พวกเขาพบธาตุไฟ โพโลเนียมและเรเดียมคลอไรด์ซึ่งเป็นธาตุใหม่ของโลก แต่ปีแอร์กลับเสียชีวิตไปก่อน มารีที่เหลือเหลืออยู่ตัวคนเดียวไม่ย่อท้อ เขายังคงค้นคว้าต่อไปเพื่อสืบสานความฝันของสามีและทั้งคู่ จนกลายเป็นหญิงคนแรกที่ได้รับรางวัลโนเบลสาขาเคมี และยังได้รางวัลถึงสองครั้งด้วย แต่เนื่องจากเธอทำงานหนักมาก และยังโดนรังสีเรเดียมทำให้เธอป่วย และเสียชีวิตในเวลาต่อมา เรื่องราวนี้บอกเราได้ว่าเมื่อได้พบกับคนรักที่มีความชอบ หรือความสนใจร่วมกันแล้ว ความมุ่งมั่นทำตามความฝันไปด้วยกัน กลับไม่ใช่เรื่องเลวร้าย แม้จะยามยากลำบากแค่ไหนก็ตาม เราก็จะผ่านมันไปได้ด้วยกันค่ะ ส่วนเรื่องที่หกนั้นที่แม่แจ๋วจะพูดถึงก็คือเรื่องของดันเต้และเบียทริสค่ะ มาถึงตำนานความรักของกวีและนักประพันธ์ชื่อดังบ้างนะคะ เรื่องนี้เป็นเรื่องราวความรักที่แปลก แต่เราเชื่อว่าเพื่อนๆหลายๆคนคงมีประสบการณ์ความรักที่ไม่รู้ลืมเช่นกัน บาง บางครั้งซึ่งความรักที่เกิดว่านี้เกิดขึ้นกับกวีเอกของเรานั่นเองค่ะ เพราะดันเต้ได้พบกับเบียทริสเพียงสองครั้งในชีวิต ครั้งแรกคือตอนที่เขาอายุเก้าขวบและเธออายุแปดขวบ ดันเต้พบเธอซึ่งเป็นลูกสาวของเพื่อนบ้าน และเขาก็ตกหลุมรักเธอทันที จากนั้นเขาได้พบกับเธออีกครั้งหนึ่งเมื่อทั้งคู่โตขึ้น ท่ามกลางถนนในเมืองฟลอเรนซ์ โดยเบียทริสเพียงชายตามองและกล่าวทักทายเขาเท่านั้นเอง ดันเต้กล่าวว่าความรักที่เขามีต่อเธอนั้นไม่เคยจางหายไม่เคยลืมเลือน เพราะเธอเปรียบเสมือนหญิงสาวผู้ให้แรงบันดาลใจแก่เขามากมาย รวมถึงงานประพันธ์ชื่อดังอย่าง Divine Comedy และบทกวีอื่นๆด้วย โดยเขาเปรียบเธอว่าเป็นหญิงสาวผู้รุ่งโรจน์อยู่ในจินตนาการของเขา และนั่นทำให้เขาสามารถรักเธอได้ แม้จะไม่ได้ครองคู่กัน ก็ตามเรียกได้ว่าเป็นความรักที่ไม่ต้องการครอบครองอย่างแท้จริงเลยล่ะค่ะ ค่ะ ส่วนเรื่องที่เจ็ดที่แม่แจ๋วจะพูดนี้ ก็จะเป็นเรื่องของนโปเลียนและโจเซฟีนนะคะ ค่ะ มาถึงเรื่องราวความรักจากชีวิตจริงของนโปเลียนกันบ้างค่ะ นโปเลียนผู้ยิ่งใหญ่คนนี้มีชีวิตรักที่มีสีสันไม่แพ้ใคร เขาได้แต่งงานกับโจเซฟีนหญิงสาวที่มีอายุมากกว่าเขาในตอนที่เขาอายุได้เพียง ยี่สิบหก ปี ในช่วงแรกก็เป็นเพียงการแต่งงานทางการเมืองเท่านั้น แต่เวลาต่อมาทั้งคู่ได้ตกหลุมรักกันจริงๆ นโปเลียนรักโจเซฟีนอย่างลึกซึ้ง นอกจากนี้ทั้งคู่ยังให้เกียรติและเคารพซึ่งกันและกันอย่างมากมาย อย่างไรก็ตามโจเซฟีนไม่สามารถมอบสิ่งที่นโปเลียนต้องการมากที่สุดอย่างการมีทายาทให้เขาได้ เขาและเธอจึงต้องแยกทางกันในเวลาต่อมา แม้จะยังรักกันอยู่ก็ตาม เรื่องนี้อาจไม่ได้จบแบบสมหวัง แต่สิ่งที่ทำให้เรารู้ก็คือว่า แม้จะแยกทางกันแต่ความรักและความผูกพันก็ยังคงอยู่นะคะ ค่ะ มาถึงตรงนี้แล้ว แม่แจ๋วก็ขอให้ทุกท่านพบเจอกับความรักดีๆนะคะ พบเจอกับสิ่งที่ดีๆ และก็คนดีๆอยู่รอบกายของทุกท่านนะคะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขในวันวาเลนไทน์นี้ และก็ขอให้ทุกท่านมีความสุขในทุกๆวันค่ะ สำหรับวันนี้แม่แจ๋วขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ